ผมสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับวันนี้ก็จะมีโปรเจกต์ที่กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ร่วมกัน ทำนั่นก็คือเรามุ่งหมายเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยของ นักเรียนในโรงเรียน รวมถึง คุณครูคณาจารย์ทั้งหลายแหล่ด้วยนะครับที่อยู่ในโรงเรียน โรงเรียนที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการรวมวิทยาลัยอาชีวะต่างๆด้วยเนี่ย ก็จบประมาณสัก 43,000 แห่งนะครับ เยอะทีเดียวมีคนเรียนทั้งในระบบก็คือเช่นประถมศึกษาจนกระทั่งถึงมัธยมหรือว่าเรียนกศนการศึกษานอกโรงเรียนเนี่ย10,600,000 คนครับอยากจะเชิญชวน คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด10 ล้านคนเศษๆเนี่ยนะครับมาร่วมกัน ออกกำลังกายในระหว่างที่เราอยู่ในสภาวะของการแพร่ระบาดโควิด -19 รอบที่ 3 นี้นะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเราไม่ค่อยมีสถานที่ในการออกกำลังกายง่ายดายนักเราไม่ค่อยสามารถออกกำลังกายได้เป็นทีมอย่างเช่นไป เล่นตะกร้อเล่นฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยจะยากนิดหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้จัด สถานที่ออกกำลังกายขึ้นมา ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นระบบออนไลน์ คำว่าเป็นสถานที่หนึ่งก็คือทุกคนสามารถจะออกกำลังกายได้ในพื้นที่อันจำกัด ในพื้นที่ ที่อาจจะเป็น Open Space ได้นะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชันที่เรียกว่าก้าวท้าใจนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ ออกกำลังกายแล้วก็สามารถจะใช้ประเมินใช้วัด ความสามารถในการเผาผลาญพลังงานประเมินความสามารถในการ ใช้พลังงานของตัวเองใช้ช่วงเวลาเช่นวันนี้เราอาจจะวิ่ง30 นาที นะครับ อาจจะได้สัก5 กิโล พรุ่งนี้วิ่ง35 นาทีอาจจะได้6 กิโล สิ่งเหล่านี้เราก็สามารถบันทึกผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับก้าวท้าใจ ซึ่งจะสามารถบอกได้ถึงการเผาผลาญพลังงานสถานะของดัชนีมวลกายของท่านในขณะนี้จริงๆกีฬามีหลายประเภทนะครับถ้าท่านเข้าไปดูในแอปพลิเคชันเนี่ยเมื่อกี้ผมลองดูเนี่ยมันมีทั้งกีฬาที่ผมเล่นด้วยคือฟุตบอล มีกีฬาพวกว่ายน้ำวิ่งด้วยนะครับ แต่ละอันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการเผาผลาญพลังงานก็จะไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ท่านจะเลือกชนิดกีฬาแต่ขณะนี้เนื่องจากเราอยู่ในสภาวะที่ต้องจำกัดพื้นที่ใช่ไหมครับเราอาจจะเช่นถ้าใช้กิจกรรมการวิ่ง อาจจะใช้ในพื้นที่ ของโรงเรียน ซึ่งเป็นสนามลานสนามกว้างๆเพราะสนามฟุตบอลอาจจะไม่มีคนมาใช้เล่นได้ในตอนนี้นะครับเราอาจจะวิ่งในพื้นที่ที่เราพักอาศัยในหมู่บ้านจัดสรรของเราหรือในพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่เล็กๆแคบๆนะครับในบ้าน วิ่งกลับไปกลับมา ใช้ระยะเวลากับระยะทางเป็นตัวโค้ดลงไปนะครับ กิจกรรมนี้อยากจะเชิญชวนน้องๆนักเรียนนักศึกษาเพื่อนๆครูบาอาจารย์คณาจารย์ทุกท่านนะครับลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้แล้วก็มาร่วมกิจกรรม อันหนึ่งซึ่งเขาเชิญชวนกันเป็นการแข่งขันกับตัวเองแข่งขันกับกลุ่มแล้วก็แข่งขันระหว่างคนที่อาจจะไม่รู้จัก เหมือนกับเป็นเกมออนไลน์คล้ายๆอย่างนั้นนะครับตอนนี้เขาจะมี ใช้คำว่าก้าวท้าใจ Season 3 100 วัน100 กิโลเมตรนะครับก็ท่านจะสามารถ เข้าร่วมได้นะครับแล้วก็ เป็นตัวหนึ่งที่จะใช้ พินิจพิจารณาคัดกรองสุขภาพของตัวเองได้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกจะมีทั้งการเผาผลาญมีทั้งการเช็คดัชนีมวลกายของเราแล้วก็จะสามารถ ใช้ สกอร์ของเราเนี่ยไปแข่งขันเทียบกับคนอื่นได้แม้กระทั่งเพื่อนของเราเองนะครับสามารถจะเทียบเคียงกันในกลุ่มได้ก็อยากจะเชิญชวน ในการร่วมแข่งขันนี้นะครับสามารถจะเริ่มได้เขาเริ่มได้ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมแล้วล่ะครับก็จะเป็นช่วงประมาณ 3-4 เดือนนะครับมีนาเมษาพฤษภาแล้วก็ไปสิ้นสุดประมาณสักวันที่8มิถุนายนนะครับ สกอร์ที่เราได้ ผมอาจจะสู้ท่านไม่ได้แต่สกอร์ที่ผมได้ผมสามารถเอาไปใช้แลกของรางวัลเป็น voucher ต่างๆนะครับเขาใช้คำว่า Health Point นะครับ ไปแลกของรางวัล ได้ท่านก็ดูในแอปพลิเคชันได้นะครับว่า ถึงแม้ว่าเราอาจจะแข่งขันเราไม่ชนะเพื่อนแต่เราอย่างน้อยเราชนะใจตัวเองนะครับและเราก็ได้ชนะสำหรับสุขภาพที่ดีสำหรับทุกคนครับขอบพระคุณครับแล้วเจอกันในสนามแข่งขันออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ